สวัสดีครับเพื่อนๆผม chubbyONG ป้ายยาครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแต่งมีดครับ เรื่อง customize นะครับ หรือการ pimp your knife นั่นเองนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ จริงๆผมจะมาผมจะมาพูดจะมาเล่าถึงอของที่ของแต่งที่ผมมีนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่คนเล่นมีดในนี้ก็จะเป็นเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่นะครับผู้ชายเนี่ยเวลาเล่นเหมือนเหมือนรถยนต์นะครับ เวลามีแล้วก็อยากจะต้องแต่งทำนู่นทำนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น basic ก็ต้องมีเปลี่ยนใส่ท่อเปลี่ยนล้อใส่แม็กอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงรุ่นใหญ่หน่อยก็จะไปโมเครื่องทำเครื่องนู่นนี่ว่าไปนะครับพวกมีดก็เหมือนกันครับซื้อมาแล้วบางทีบางคนก็เอาไปแต่งนะครับทำนู่นนี่นั่นเพื่อให้มันมีความเป็น personal มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นของตัวเองมากขึ้นในสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ Hinderer Knife นะครับ เป็นมีดอีกยี่ห้อหนึ่งที่เรียกว่ามีของแต่งเยอะมากต้องใช้คำนี้เลยว่าเยอะมากจริงๆครับพูดถึง Hinderer ก่อนนิดนึงนะครับ Hinderer แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นมีดที่เรียกว่าหายากมากนะครับ ในสมัยที่ผมเข้ามาเล่นมีดใหม่ๆเนี่ย Hinderer Knife นี่เป็นอะไรที่เรียกว่าสุดยอดนะครับ ใน Production Knife เนี่ยนะครับ เขาจะบอกว่ามีดมันจะมีสาม สาม ยี่ห้อด้วยกันที่เรียกว่า must have นะครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรสุดยอดของมีด Production นะครับ หนึ่ง ก็คือมีด Chris Reeve Knife ครับ สอง คือมีด Strider และ สาม ก็คือมีด Hinderer Knife นั่นเองนะครับ ฝรั่งเขาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ามีด สาม แบรนด์เนี่ยมันจะมี character ที่แตกต่างกันนะครับ อย่าง Chris Reeve เนี่ยก็จะเป็นมีดออกแนวคุณชายครับ ส่วนถ้าคนที่เป็นพวกแนว Tactical เลย ก็จะไปพวก Strider ครับ ส่วน เอ็กซ์ เอ็ม อ่า Hinderer นะครับ Hinderer ที่รุ่นที่ดังๆ ก็รุ่นที่คนเขาเล่นกันมากๆ ก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ก็จะเป็นมีดที่อยู่ระหว่างนะครับ ก็กึ่งกลางก็คือจะกึ่งกลางมีดคุณชายหรือว่ากึ่งกลางมีด Tactical นะครับ ก็คนก็จะมาเล่นตัว เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ แต่ที่เจ๋งก็คือว่าไอ้มีด เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยนะครับ มันมีของแต่งเยอะมากครับ แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่เล่นมีดยี่ห้อนี้เยอะมากเช่นกันนะครับ ก็จะเป็น community ของเขาเลยนะครับ คนที่เล่นมีด Hinderer Knife นะครับ อ๋อ และสมัยก่อนมันหายากจริงๆนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยผลิตผลิตออกมาจำนวนน้อยมาก แต่คนต้องการเยอะมากทำให้ราคาโดดสุดๆนะครับ ก็มีดเล่มหนึ่งออกมาผมจำราคาไม่ได้แล้วแหละ แต่ที่แน่ๆเวลาหาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ พอลงขายปุ๊บหมดเกลี้ยง คนเอามาปล่อยกันใน secondary market นะครับ เล่มหนึ่งขึ้นไป หกเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับ ราคาขึ้นไปแตะอยู่ที่พันเหรียญเลยครับ โหดมากนะครับ แต่สมัยนี้นี่ก็ราคาไม่ถึงแล้วครับ ราคาตกร่วงลงมาเพราะว่าผลิตออกมาเยอะขึ้นนะครับ คนก็จับจองเป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาคือเขาขายของแต่งครับ อย่างอย่างตัวนี้เนี่ยครับ ปกติแล้วเนี่ยมีด เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ มาเวลาขายเนี่ยเขาจะขายแบบนี้ครับ ตัวมีดแล้วก็ประกับจะเป็น จี สิบ พร้อม liner นะครับ คนก็จะเอามาเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนใส่เป็นประกับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็จะมีทั้ง smooth มี texture มี flag pattern นะครับ ก็จะมี texture ที่หลากหลาย แต่ว่าวัสดุจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตัวคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยลักษณะความหนาเท่า จี สิบ ครับ คือใส่ปุ๊บมันจะต้องมี liner ให้ตามใส่ตามด้วยนะครับ ก็ใส่สองชั้นอย่างนี้ แต่แล้วก็มีพวกประกับ จี สิบ หลากสีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มีประกับ micarta ด้วยนะครับ ส่วนประกับไทเทเนียมครับ จะเป็นประกับที่มีความหนาเท่ากับตัวตัวประกับ จี สิบ หรือคาร์บอนไฟเบอร์บวก liner นะครับ พอใส่เป็นประกับไทเทเนียมปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ต้องมี liner แล้ว ไม่ต้องมี sub liner นะครับ ประกับไทเทเนียมมันก็จะมีทั้งหลาย texture มากนะครับ มีทั้งของแต่งพวกนี้ก็จะมีทั้งของ สาม นิ้ว สามจุดห้า และ ยี่สิบสี่ นะครับ แบ่งแยกกันไปนะครับ ของแต่งของ Hinderer มีเยอะจริงๆครับ อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pivot พวกไทเทเนียมพวกนี้นะครับ มา anodize ทำสีบรอนซ์สีสีน้ำเงิน สีม่วง สีดำ เยอะไปหมดเลยนะครับ รวมถึงพวก stand off filler tab และตัวคลิปก็เป็นของแต่งนะครับ มันก็จะมีทั้ง in-house ก็คือมีทั้งของ Hinderer เองและผลิตเองนะครับ และ partner ของ Hinderer นะครับ ก็อย่างอันนี้จะเป็น partner ของ Hinderer ก็คือ Steel Flame ครับ ซึ่งในโอกาสหน้าเราจะมาพูดถึง Steel Flame อีกทีนะครับ ซึ่งซึ่งของแต่ง Steel Flame นี่เป็นอะไรที่เรียกว่ากลุ่ม community เขาแน่นหนามากนะครับ เรียกว่าเป็นทาสของ Steel Flame เลยก็ว่าได้นะครับ ของแต่งเขาแต่ละชิ้นบางทีบางชิ้นเนี่ยราคาสูงกว่ามีดทั้งเล่มเลยด้วยซ้ำนะครับ คลิปคลิปหนึ่งราคาสูงซื้อมีดได้หลายเล่มเลยก็มีนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาแล้วก็ออกลำบากครับ นอกเหนือจากจากไอ้พวกของแต่งที่ uh, authorized by by Hinderer เองนะครับ ก็จะมีของแต่งที่เป็น after market นะครับ อย่างเช่นคนบางคนก็เอาตัวน็อตนะครับ เดิมไปเลเซอร์ อย่างอันนี้ผมก็เอาไปเลเซอร์เองนะครับ ตัว ข้างหลังนี้นะครับ อันนี้ผมจะเรียกว่าอะไร เป็น stand off ข้างหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ย ทำโดยพี่โจนะครับ อันนี้ของ Brave Heart นะครับ แล้วก็ ประกับ อย่างประกับตัวนี้ ก็จะเป็นตัว ช่างช่าง custom อันนี้ผมจำไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นเชฟฟาดหรือเปล่าครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นช่าง custom scale ของของต่างประเทศนะครับ แต่ของพวกนี้เนี่ย ถ้าคุณแต่งของนอกแบบนี้ นะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็น ของที่ไม่ได้ไม่ได้ทำโดย Hinderer นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำโดย Steel Frame ของพวกนี้ถ้าเกิดคุณใส่แล้วคุณเอาไปโพสต์ในกลุ่มเขานะ โดนด่านะครับ โดนด่านะครับ โดนบล็อกนะครับ หรือว่าโดนโดนเขา delete ออกนะครับ เพราะพวกนี้เขาก็จะจะเขาเรียกว่าอะไร เขาจะมี ความ strong ในในในแบรนด์ของเขามากนะครับ แต่คนก็ยิงคนเล่นเยอะนะ พวกที่ไม่ใช่ของแบรนด์เขาก็จะตั้งกลุ่มแยกออกมานะครับ เพื่ออใส่ของแต่งที่ที่เป็น ไม่ได้ ไม่ได้ตาม ตาม ที่ที่แบรนด์ของเขาเป็น authorize ไว้นะครับ คราวนี้ ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ นอกเหนือจากไอ้พวกของแต่งพวกนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีเหนือขึ้นมาอีกครับ ก็คือ ของแต่งที่เป็นประกับไทเทเนียม แต่เอาไปอัปเกรดครับ นี่เลยครับ ของแต่งไทเทเนียมที่ผมเอาไปอัปเกรดมานะครับ จริงๆ อันนี้ผมได้มาตั้ง เป็นปีแล้วนะครับ แล้วก็เคยใส่แล้วแต่ว่ามันไม่ไม่ ไม่ practical ก็เลยถอดออกนะครับ แล้วก็ช่วง ช่วงหลังมานะครับ ผมเพิ่งมีโอกาส ได้มีเวลา เอาออกมาแล้วก็ส่งไป ให้ ทำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ได้ เพื่อนๆอาจจะงงอย่างที่ผมบอกครับว่า อันนี้พวกนี้มันเป็นรุ่นใหม่หมดแล้วเนาะเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกันเห็นชัดหน่อย เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมแจ้งไว้นะครับว่า ประกับของแต่งนะครับ ของ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ มันจะมีความหนาเท่ากับตัว ตัวประกับคาร์บอนไฟเบอร์หรือ จี สิบ บวก liner นะครับ ส่วนประกับไทเทเนียมจะเป็นตัวนี้มีความหนาเท่ากัน เวลาเวลาใส่ไม่จำเป็นต้องมี sub liner แต่ประกับไทเทเนียมที่ผมมีนะครับ มันจะเป็นประกับรุ่นเก่า ก็คือรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ มันจะไม่มีตัวนี้ครับ ไม่มีตัว สำหรับให้ stop pin อยู่นะครับ เวลาผมใส่เนี่ย ผมต้องใส่ liner ทับซ้อนอีกทีเป็น sub liner นะครับ ทำให้เวลาผมใส่ขึ้นมาเนี่ย แทนที่มันจะมีความหนาขนาดนี้มันก็จะหนาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเกะกะก็เลยถอดออกนะครับ แล้วก็เผอิญช่วงนี้ว่างแล้วก็เลยมีโอกาสได้เอาออกมา แล้วก็ส่งไปรบกวนให้พี่นัทณัฐวุฒินะครับ ช่วย เจาะตัวรู ไอ้ stop pin ให้ วันนี้ผมก็เลยเอามาเพื่อที่จะเอามาใส่กับมีด เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ก็เลยถือโอกาส พลามสยาวนะครับ ก็เลยจะถือโอกาส เอามาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ งาน ตัวนี้คือประกับไทเทเนียมนะครับ และส่งแกะลายกับพี่ปัญจะครับ ปัญจะพดจิวนะครับ ก็คือพี่ปันของเราเนี่ยแหละครับ เป็นช่างแกะลายที่ โอ้พี่เขาอยู่ในวงการมานานมากนะครับ แล้วก็มีผลงานเยอะมาก และเป็นที่ต้องการของทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ งานของพี่เขาพี่เขาแกะตั้งแต่ประกับมีด ยัน พวกนักโค พวกเหรียญพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของแต่งต่างๆ เพิ่มมูลค่าของนั่นเองนะครับ แล้วก็งานของพี่เขามีประมูลอยู่ใน eBay เอ่ยอะไรเอ่ยยังไงฝากลองติดตามผลงานของพี่เขาได้นะครับ ชิ้นนี้ผมเป็นประกับไทเทเนียมส่งแกะลายมังกรนะครับ พี่เขาแกะออกมาให้สวยงามนะครับ ทุกชิ้นแกะมือไหมครับ ไม่ได้เลเซอร์เครื่องนะครับ นั่งแกะมือแกะลายไปเรื่อยๆครับ นะครับ นี่นะครับ ผลงานของพี่เขานะครับ มี เลเซอร์เอ่อมีแกะชื่ออยู่นะครับ ปัญจะนะครับ ทุก เป็นแกะมือหมดล้วนๆ ใช้เวลานานครับ ส่งไปนี่ก็ทิ้งมีดทิ้งสเกลไว้กับพี่เขาเป็นปีครับ กว่าจะถึงคิวได้เริ่มแกะนะครับ แต่บอกตรงๆครับ คุ้มค่าการรอคอยมาก เพราะงานอย่างนี้มี หนึ่งชิ้น ชิ้นเดียว unique นะครับ ใครอยาก custom เป็นของสไตล์ของตัวเอง บอกได้เลยครับว่าคุ้มค่าครับ และงานของพี่เขานับวันเขาก็สะสม skill ขึ้นเรื่อยๆนะครับ งานพี่เขาก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น มีเทคนิคมีอะไรต่างๆมากมายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ นี่คือหนึ่งในในผลงานของพี่ปันนะครับ เป็นลายมังกร อันนี้หนึ่งชิ้นสำหรับ เอ็กซ์ เอ็ม สิบแปด สามจุดห้า นิ้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่กับเล่มนี้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนี่ครับ เอ็กซ์ เอ็ม สิบแปด สามจุดห้า เหมือนกัน ตัวนี้แกะเป็นลายกะโหลกนะครับ นะครับ เล่มนี้ก็จะออกลายโหดๆหน่อยหนึ่ง สวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็มี แกะชื่อพี่เขาอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้จะสังเกตได้ก็งานของพี่เขาตัวนี้ก็จะเป็นแบบ งานโทนเดียวนะครับ จะเป็นสีเดียวหมดเลยนะครับ ก็ ตั้งใจจะเอามาใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาใส่กันนะครับ และอันนี้สำหรับตัวสามนิ้วนะครับ เป็น โคอินะครับ เป็นลายปลานะครับ แล้วก็อันนี้สังเกตนะครับ ก็จะเริ่มมีงานอินเลย์เข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นทองนะครับ ยี่สิบสี่ เค ครับ ช่วงหลังงานของพี่เขาสวยงาน งานนอกจากความสวยงามแล้ว ตอนนี้ก็มีเทคนิคก็คือพี่เขาอินเลย์เยอะขึ้นนะครับ ก็จะมี อินเลย์เป็นทอง เป็นทองแดง เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้ามาในเนื้องานนะครับ สวยงามครับ นี่นะครับ ชิ้นนี้อันนี้พี่ปันแกะอยู่ด้านบนนะครับ ปัญจะนะครับ นี่ครับ ปิ๊งเลย อันนี้ก็ตั้งใจจะมาใส่กับเล่มนี้แล้วครับ และอย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้ผมใส่แล้วมันต้องใส่ sub liner ด้วยมันก็เลยเกะกะหน่อย แต่ตอนนี้พี่นัท รบกวนพี่นัทช่วยเจาะ ตัว stop pin ให้นะครับ ก็คราวนี้ก็จะเอา liner ออกแล้วก็ใส่ประกับไทเทเนียมตรงๆได้เลย ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่าใส่เสร็จออกมาแล้วสวยงามแค่ไหน อ่า ถอดเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นไงครับ ใส่ขึ้นมาแล้วก็ สวยงามนะครับ เป็นอีก หนึ่งการแต่งมีดที่ คัสตอมเป็นของตัวเองได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงาม อันนี้ก็เช่นกันครับ เปลี่ยนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความ ยูนิคมากขึ้นนะครับ แน่แน่นอนว่า ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ นะครับ ผลงานของพี่ปัน สวยไหมครับ นะเรียบร้อย วันนี้ นั่นแหละครับที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็ ผมวันนี้chubbyONGนะครับ ก็ขอ พอแค่นี้แล้วกันนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะแต่งมีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดยี่ห้อไหนนะครับ ก็มี ทำเป็นสไตล์ของคุณเองได้ นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เผื่อในคลิปหน้าดูว่าเรามีอะไรมาคุยกันนะครับ วันนี้ผมchubbyONGป้ายยาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ